ได้ละได้ละบางเปื่อยเออเออเออ
ต้องถ่ายเสยถึงจะเห็นแผล ไม่ต้องเอาแมวเอออย่างนั้น
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเนี่ย เห็นแล้ว ดูเขาคุ้นเนาะ แสดงว่าอาจารย์คุมความปวดได้เก่งมากเลยอ่ะ
โอ้นี่คนนี้ไม่ใช่ผมหรอกผมส่วนมากก็โยนให้
ใครคะใครอยู่อะคิวมือดีนะ ไป
เอ้ย
ใส่คอลล่าไหมคะใส่คอลล่าดีกว่า
คอลล่าล่ะ เออแล้วคอลล่าไปไหนอะ อ้าวเนี่ย
เขาเลียได้ไหมคะเลียข้าวได้ไหมคะคุณหมอ
เลียได้ครับ
อ๋อ
กินข้าวเองด้วย
เดี๋ยวไปเอาเชือกก่อนนะ เห็นลิ้นไหม เสียวเสียวนะ โอ้สุดยอดเลยอาจารย์เก่งมาก
อืม
จากที่เห็นแบบแย่สุดๆเลย เนรมิตได้เลย
ไม่มี ใช่ หมอจะขอ48 ชั่วโมงที่ว่าดูการปวดเป็นหลัก
ดูนะ
หายดีแล้ว
มาก ถอดคอลล่าก่อนได้ไหมคะจะได้เห็นหน้าชัด
ได้ทีนี้ตัว เนี่ย ผมยังดูทิ่มอยู่มันต้องมาตัดเขี้ยวหรือไม่ก็ถอน
ๆ
เราสามารถตัดครึ่งแล้วก็อุดฟันได้ ค่อยมาทำ
อ๋อที่จริงถอนไปให้หมดเลยก็ได้นี่อาจารย์ได้ไหมอ่ะเราก็ได้เห็นภาพชัดๆหรือว่าใส่อย่างนี้เหรอ
ได้ จริงๆ
เออไม่เขาใส่นั่นไงคะใส่น้ำเกลือ เนี่ย มันต้อง
อันนี้คือเขาปกติแล้ว
ยังค่ะยังต้องดูแลอีกพักหนึ่งเลย เพราะว่าที่ไหลโดนด้วย
นี่ลูก
นี่น้องพอทานอาหารเม็ดได้บ้างใช่ไหมคะ
อ๋อมันซัดแหลกเลยครับ
โอ้
แต่เกี้ยวข้างล่างยังอยู่ มันได้
<laughs> เริ่มเลย
อยู่ตลก
อ๋อเหยียบ
อะไรครับ เหยียบอืม
เยอะ ตอนนี้แต่ดีดีที่อาจารย์ทำพลาสเขาเรียกว่าศัลยกรรมพลาสติกได้
อืม
คือยังไงอะคะ
ไอ้พวกตกแต่งอะ
อ๋อ
ทำพวกตกแต่งอาจารย์ก็ทำเกี่ยวเนื้อเยื่ออ่อนอยู่แล้วก็เลยช่วยได้เยอะเลยแผลดูสวยเห็น เนี่ย
อ๋อต้องเลือกเอาว่า
แต่เนี่ยดูปากน้อง แต่ว่าน้องจะแลบลิ้นตลอดอ่ะลิ้นก็จะเห็นลิ้นแล้วก็จะตรงนี้จะเปิด
อ๋อ ไม่เป็นไร
<laughs>
นี่ไปบ้านเขาแล้ว นี่ถึงว่าเปื่อนลูกสาวตรงหลังนี่แมวแถวบ้านเธอไหมนี่มานี่
มันเกี่ยว
ตาหกเลย
บายบายเมีย
จำมันเดียว ดิน
แต่งูอยู่โวดว่านี่เลยโว้โอ้อ่ะ
อืม
แต่นี่เพลง
เฮ้ย
อยู่กันเลยไม่คิดนี่ไหม
ก่อนหน้านี้ว่าที่น้องต้องตัด
เดี๋ยววิ่ง
ไม่คุ้นไงไม่คุ้นกันหรอก
อืม
เห็นไหมเป็นแมวคุ้นคนเพราะอะไรถูกทำร้ายได้ง่าย
โอ้ยมันวิ่งมาเลย
แล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวเตรียมทำวัคซีนหลังจากที่เขาหายดีนะคะเราก็จะทำวัคซีนแล้วก็จะดูบ้านที่ดีให้เขานะคะ
อืม
เพราะว่าเขาจะต้องอยู่ระบบปิดแล้วนะคะเพราะว่าเขาไม่สามารถเดินไปตามบ้านทั่วไปได้แล้วเพราะเขาไม่ปกติเหมือนแมวปกติแล้วนะคะ
อืม อืม
เนี่ย
น่าจะคมน่าดู
คมก็ตัดฟันแบบเนียนได้
ตัดฟันออกไปเหลือแต่โคนใช่ไหมคะ
ครึ่งหนึ่งของฟัน
อืม
ฟันปกติขบยังแตกเลยอันนี้ต้องคมจริง
คม <laughs>
อาจารย์คิดว่าเขาจะปกติได้เต็มที่ 100% นี้
อันนี้ปกติแล้ว
ตอนนี้เริ่มปกติแล้ว
แต่ไป
ใช่ใช้ชีวิตตามปกติได้เลยครับ
แล้วแผลในช่องปากนี้
ก็ ตัดเคี้ยวออก
โอ้ตะเกียว
ค่อยว่ากัน
แล้วการติดเชื้อในช่องปากตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
เดี๋ยวต้องใช้ยาทาต่อนิดเดียว
ใช้ยาทาต่อใช่ไหม
มันมีติดนิดเดียวตรงแค่นี้นิดเดียวเอง ครับ
อืม
จะแปลแห้ง
ใช่ใช่ ตอนนี้ทำหมันเรียบร้อยใช่ไหมคะอาจารย์ค่ะ
เอา
อ่ะสัมภาษณ์
ค่ะ
น้องครับตอนที่ไปเจอแมวแมวเราเลี้ยงมานานแค่ไหนแล้วครับ
อื
ว่า
ม
มันจะ
มันอยู่ก่อนแล้วอะค่ะ
อ่าแล้วตอนที่เราไปเจอสภาพน้องเป็นยังไงบ้าง
ตอนที่เจอนั้น ที่แขนเนาะที่แขนน้องนั้นแห้งแล้วแบบมีคราบเลือดแล้วก็แบบแล้วมีเลือดที่พื้นก็ตอนแรกนึกว่าเขาไปกินปลาอะไรมาพวกเนี้ย
ครับ
แล้วก็พอดูใกล้ๆเอ๊ะไม่ใช่หนวดเขาห้อยอยู่
ครับ
แล้วก็เลยเรียกแฟนมาช่วยกันจับแล้วก็เอาใส่กรงไว้ เอาใส่กรงไว้แล้วก็ คิดอยู่ว่าจะทำไงดีก็เลยว่าพาไปหาหมอดีกว่าแล้วเดี๋ยวระดมทุน
ครับ อืม
ช่วยเราหนูก็ไม่มีตังค์เยอะแยะที่จะรักษาเพราะว่าหนูดูแล้วมันต้องหลายตังค์แน่เลย
ครับ ครับ
ค่ะแล้วก็ เรื่องทารุณกรรมสัตว์นี้ไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่เพราะว่าสงสารสงสารมัน
แล้ว
ค่ะ
แล้ว เรามาขอติดต่อพี่อ้อย เดอะโฮปติดต่อเดอะโฮป
ค่ะแต่ว่าพี่เขาก็เป็นองค์กรที่จะ นั้นเกี่ยวกับสัตว์อะค่ะ
ตอนนี้เราดีใจไหมน้องหายดีแล้วเกือบ 100% แล้ว
ดีใจดีใจ ดีใจอะค่ะดีใจ ดีกว่านั้นถ้าอยู่แบบนั้นน่าจะตายแน่เลยน่าจะเสียเลือดตายแน่เลยค่ะ
อืม แล้วหลังจากนี้เราจะดูแลยังไงจะเอายังไงต่อครับ
ตอนนี้ก็ฝากไว้กับทางมูลนิธิค่ะ เพราะว่าถ้าไปแถวบ้านมันกลัวไม่สามารถเลี้ยงระบบปิดได้กลัวว่า
อ่าครับ เดี๋ยวน้องโดนทำร้ายอีก
จะโดน ใช่
เดี๋ยวคราวหน้าจะมีคนทำร้ายแน่นอนใช่ไหม
ใช่ใช่
อืม
แล้วก็ มันก็มีแหละคนนั้นแต่เรายังหาหลักฐาน
อ่าครับ
ตัวเขาไม่ได้ค่ะ
ฝากพี่อ้อยก่อน
ใช่ใช่ใช่
ถ้าคิดถึงก็มาเยี่ยมไม่เป็นไร
ไม่ได้รับ ทางมูลนิธิไว้อะค่ะ
ครับพี่อ้อยเคสนี้เป็นยังไงครับที่เขาขอความช่วยเหลือ
ก็คือตอนที่เดอะโฮปสงขลาได้รับแจ้งมาว่ามีการทารุณกรรมสัตว์ใช่ไหมคะ
ครับ
ก็ได้เห็นภาพจากรูปที่ส่งมาเนี่ยมันเป็นภาพที่แบบแผลฉกรรจ์มากเลยแล้วก็ได้โทรไปสอบถามว่าตอนนี้น้องแมวอยู่ที่ไหนก็อยู่ที่โรงพยาบาลสัตว์มอ.แล้วนะคะซึ่งถือว่าน้องเขาตัดสินใจได้ดีมากเลยเมื่อสัตว์ถูกทำร้ายสิ่งแรกที่จะต้องเอามาเลยเนี่ยคือต้องพามาใกล้หมอก่อนนะคะให้หมอได้รับการรักษาก่อนและหลังจากนั้นแล้วเราก็ได้สอบถามไปทางน้องบูมนะคะซึ่งเป็นเจ้าของแมวนะคะว่าเหตุครั้งเนี่ยคิดว่ามาจากสาเหตุอะไรอุบัติเหตุหรือการถูกทำร้ายแต่น้องเขาก็มุ่งไปทางที่ถูกทำร้ายมากกว่านะคะถึงเราก็ได้สอบถามไปว่าให้เขาเดินไปดูจุดเริ่มต้นของเลือดอะว่ามันอยู่ที่ตรงไหนก่อนใช่ไหมคะน้องเขาบอกว่าวันนั้นฝนตกเลยไม่สามารถหาจุดเลือดเริ่มต้นได้นะคะแล้วหลังจากนั้นเราก็จะสอบถามถึงว่ามันเป็นไปได้ไหมว่าแถวนั้นมันมีเครื่องจักรกลอะไรหรือเปล่าที่อาจจะเป็นตัวทำอันตรายน้องเขาบอกวันนั้นฝนตกเครื่องตัดหญ้าไม่มีใครมาตัดหญ้าตอนช่วงนั้นแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นจะมุ่งไปที่ว่าด้วยที่น้องแมวตัวเนี้ยน้องเขาเลี้ยงในระบบเปิดนะคะเป็นแมวจรมาก่อนแล้วน้องเขาชอบไปกินปลาของชาวบ้านแล้วก็เล่นนกของชาวบ้านก็เป็นเหตุหนึ่งได้ที่ทำให้เกิดการทำร้ายเขาซึ่งในแวดล้อมบ้านของเขาเนี่ยนะคะก็จะมีเพื่อนบ้านที่เลี้ยงแมวด้วยเป็นแมวเปอร์เซียแล้วก็มีญาติพี่น้องกันใช่ไหมคะ
อืม ครับ อืม อืม
แต่ด้วยความที่เราก็ยังไม่สามารถที่หาสาเหตุตรงนี้ได้น้องเขาได้ไปเปิดกล้องวงจรปิดดูก็พบแต่ตอนที่แมวกระโดดเข้ามาในบ้าน
อืม
แต่ไม่สามารถเห็นเหตุการณ์ข้างหน้าใช่ไหมคะก่อนหน้านั้น แต่เขาก็มีความกังวลว่าตอนนี้น้องเขาเลี้ยงหมาอยู่4ตัว เขากลัวว่าจะเกิดเหตุเช่นนี้อีกใช่ไหมคะ
หมาอืม
และทางเดอะโฮปสงขลาได้สอบถามน้องบูมว่าน้องรู้เกี่ยวกับกฎหมายการทารุณกรรมไหม ซึ่งน้องบอกว่าน้องไม่ค่อยรู้
อืม
แสดงว่าชาวบ้านแถวนั้นอาจจะประชาชนแถวนั้นอาจจะยังไม่รู้กฎหมายนี้ ทางเดอะโฮปสงขลามีหน้าที่เผยแพร่กฎหมาย เรื่องการทารุณกรรมสัตว์และสวัสดิภาพ ก็ได้มอบป้ายป้องปรามไปให้น้องนะคะ2ผืน ให้ไปติดตั้งตรงบริเวณที่คิดว่าประชาชนมองเห็น
อืม
นะคะ แล้วก็เป็นการสื่อให้รู้ว่าเนี่ยกฎหมายทารุณกรรมสัตว์พรบมาตรา 20 ถ้าใครกระทำกับสัตว์ ไม่ว่าจะทำร้ายทางด้านจิตใจหรือร่างกายนะคะทำให้เกิดทุพพลภาพหรือบาดเจ็บหรือตาย คุณมีโทษจำคุก 2 ปี ปรับไม่เกิน 40,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ และในระหว่างนี้เพื่อ น้องเขาได้สบายใจขึ้นก็คือให้น้องเขาเฝ้าสังเกตนะคะ ว่าใครมีพฤติกรรมที่ส่อออกมาในแนวทารุณกรรม หรือประชาชนที่รู้เห็นว่ามี พฤติกรรมที่เริ่มส่อถึงการทารุณกรรมสัตว์ ให้ติดต่อมาทางเพจทางมูลนิธิทางองค์กรได้นะคะ เพื่อเราพร้อมที่จะเป็นที่ปรึกษาให้ และถ้าพบเห็นว่ามีคนทารุณกรรมสัตว์จริง มีหลักฐานชัดเจนแล้วนะคะ และมีพยานที่พร้อมที่จะดำเนินคดีก็ไปแจ้งความที่สถานีตำรวจในท้องที่นะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องลงพื้นที่เพื่อตามหาคนที่กระทำเพื่อเข้าสู่กระบวนการกฎหมาย และทาง เดอะโฮปสงขลา เดอะโฮปไทยแลนด์ และมูลที่บ้านหมายยิ้ม หรือว่ามูลที่ทั่วไปที่เกี่ยวกับองค์กรจัดสวัสดิภาพพร้อมจะยืนเคียงข้างประชาชน และช่วยนำสู่การแก้ปัญหาตรงนี้นะคะ
แทรกนะ
ไม่เป็นไรครับบอก อาจารย์ครับเคสนี้ที่รับมาเป็นยังไงครับอาการ
ก็เป็นบาดแผลโดนของมีคมบาดครับ
อะบาดแผลลึกเยอะขนาดไหน
ก็ตัดส่วนตัวส่วนหน้าของกระดูกกรามบน แล้วก็ปากส่วนบน จมูกด้านบน แล้วก็เขี้ยวฝั่งซ้ายด้านบน ฟันกราม ฝั่งซ้ายด้านล่างสองซี่ แล้วก็บาดไปจนถึงไหล่ซ้ายครับ
อืมตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้างครับ
ปลอดภัยแล้วครับ กินอาหารได้ปกติแล้ว ครับ
อาจารย์ฝากโรงพยาบาลสัตว์ของมอหน่อยครับ
โอ้ย
ฝากอะไรอยากจะ
ไม่ต้องถึงขั้นฝันหรอกครับ แต่ว่า ก็เราเป็น referral อะครับ หมายความว่าถ้า คิดว่ามีปัญหาเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงอะไรแล้วรักษาไม่หายหรือแก้ไม่ได้ก็แนะนำให้มาครับ บางอย่างยื้อไว้นานๆแล้วมันจะรักษายากขึ้น
อืม